มีต้นไม้ที่มันหักไม่รู้เราจะไปไหวหรือเปล่าผมต้องเอียงรถ โอ้ย ยอด สุดยอดทางอะ โอเคเดี๋ยวลองไปดูครับทางมันแคบมากเลยคือเรื่องเราจะถอยหลังก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวเดินไปดูทางกันครับว่ามันไปได้ไหมถ้าลงตรงนี้ใช่ไหมค่อยๆเบรกค่อยๆเบรก สุดแล้วผมว่าทางนี่แหละสุดแล้ว
ไปได้เยอะ
กำลังทำค็อกเทลดอยโดยฝีมือพี่ก้อยนะครับวิสกี้ครับพี่
อีวิกกี้กินเลยอ่ะโอ้วิกกี้ในความทรงจำ
เดี๋ยวเราดูแผนที่ก่อนครับเพราะว่าการลงนะเพราะว่าอยู่ข้างบนนี้ไม่มีคลื่นไม่มี GPS ครับ แผนที่ของเราเราอยู่โคพโดขุนห้วยตื่นใหม่เราไม่ไปเราตามทางไปอย่างเดียวผ่านบ้านเดโคเดโคเดโคโอเคน่าจะ โอเคอยู่อ่ะฝากหน่อยทั้งนั้นนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวลงไปเติมน้ำมันกันครับ ข้างล่างเพราะว่าตอนนี้น้ำมันเราเหลืออยู่2ขีดไม่รู้ว่าไกลแค่ไหนนะครับจะ มีน้ำมันให้เราเติมเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านดูก่อนว่าเขาจะมีน้ำมันขายหรือเปล่านะ ต้องดูบ้านที่เป็นร้านค้าอันนี้มีถังน้ำมันน่าจะมีน้ำมันขาย <laughs> ปลาจะหลุด พี่นกปลาจะหลุดแล้วพี่ <laughs> โอเคครับตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเย็นแล้วนะครับก็ยังไม่ออกจากป่าเหมือนเดิม5 โมงต้องหาที่พักแล้วครับเพราะว่าถ้าเราฝืนเดินทางต่อไปนะครับอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับเพราะว่าเราเหนื่อยมาทั้งครึ่งวันแล้วนะครับเดี๋ยวก็หาที่พักกันนะครับสำหรับ คืนนี้นะ เดี๋ยวก็ค่อยหาโรงเรียนหาสสช.พักกันครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านห้วยขนุน ซึ่งวันนี้ก็จะมาขออนุญาตคุณครูนี่แหละนอนที่ หลังโรงเรียนนะครับ โอ้ข้างหลังโรงเรียนนี่มี เทอร์เลสยื่นออกมาด้วย เอาไว้ให้แบบนักเรียนมาดูวิวก็ได้ใช่ไหมเป็นไงพี่นกสุดยอดไหมครับ ทาง เส้นทางเราวันนี้
โหด อันนี้โหดแต่มาถึงก็
โอเคไหม <laughs> คืนนี้เราจะแคมปิ้งกันอยู่ที่นี่นะพี่
ยอดมากโอเค ไม่มาถือว่าพลาดนะเนี่ย
ใช่ไหม โอเคครับ ด้านหลังตรงนู้นก็คือม่อนจองนะครับ ดอยม่อนจองนะครับ ก็โอ้โหวันนี้เดินทางมา 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงกับการเดินทางทางฝุ่น เป็นการเดินทางที่โอ้โหปวดขาปวดเอวมากเลย วันนี้เราก็จะ แคมป์กันอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้สวยนะครับครูนะ มี terrace มีที่วางของมีที่นั่งนะ ใช่ แล้วก็ โอเคนะพี่นกเดี๋ยวเราแคมป์กันอยู่ตรงนี้พี่ เจียวไข่ใส่ลูกโดด ตายแล้ว โอ้ก้อยไข่ไหม้ปะเนี่ย
ไม่ไม่กลับด้าน
กลับบ้านไม่เลย
กลับด้านแล้วก็ไหม้ ดูบับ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 เลยดูเด้งว่า อ่ะไปวางบนโต๊ะ
โต๊ะกินข้าวของเรา นี่ ไข่เจียว ลูกโดด
แล้วพรุ่งนี้ กี่โมงดี <laughs> จะได้เตรียมพร้อม
มากี่โมงเนี่ย
ตื่นเมื่อไหร่แล้วก็อันนี้ใช่ไหม
ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ นอนให้สบาย
ก็กินข้าวเย็นกันนะครับ ไม่เย็นแล้ว น่าจะทุ่มหนึ่งแล้วแหละ ตอนนี้ไข่เจียวกับ ปลากระป๋องนะครับ ง่ายๆ นักเดินทางต้อง แบบนี้ <laughs> ก็กินรองท้องกันไปก่อนครับวันนี้กินไข่เจียว
ใช่
ลูกโดด แล้วก็ปลากระป๋องครับ วันนี้ต้องวางแผนกันว่า พรุ่งนี้เราจะ ตื่นตอนไหน นะเก็บของล้างหน้าแปรงฟันอะไรเงี้ยเราก็ เดินทางต่อ เพราะว่าพรุ่งนี้เรา ต้องคำทางใหม่ เพราะว่าเราไม่รู้ทางเนาะพี่นก ใช่ ก็ พักวันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็ นอนพักผ่อน ตื่นเช้ามาค่อยว่ากัน อีกทีนึงว่าจะเอายังไง อร่อยไหม
อยู่บ้านไม่เคยกินเลยไข่เจียว
อร่อยมากเลย <laughs>
อยู่ข้างบนนะหนูกินกับข้าวชาวบ้านทุกวันเลยนะ
นี่นะครับ
กินบ้านนู้นวันนี้กินบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยจะเวียนกินพอชาวบ้านเจอหน้ากินข้าวด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อวาน น้ำพริกอร่อยนะ น้ำพริกที่เขาตำมา
น้ำพริกปลา
น้ำพริก ทั้งสองอย่างเลยนะ
สวัสดียามเช้าเพื่อนๆนะครับกับวันที่ 3 ของการเดินทางนะครับสำหรับวันนี้เราก็นอนกันอยู่ที่ห้วยขนุนนี่แหละนะครับเป็นโรงเรียนสสชนะเป็นโรงเรียนเด็กเล็กครับที่เรามาขออาศัยครูนะครับกางเต็นท์แคมปิ้งที่นี่นะครับวันนี้เราก็จะเก็บของแล้วก็ย้ายไปต่อที่ตะกอคะนะครับข้างหลังเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีหมอกกำลังขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ก็ถามครูว่าหมอกมันขึ้นสักประมาณกี่โมงครูบอกว่าให้คำตอบไม่ได้มันอยู่ที่ความชื้นแล้วก็อุณหภูมิของป่าด้วยนะครับแต่วันนี้เราก็ถือว่าเราโชคดีแล้วตื่นมาเนี่ยรูดเต็นท์ออกมาเนี่ยสามารถมองไปเห็นหมอกด้านหลังนะครับกำลังขึ้นอยู่พอดีโคตรสวยครับเราบอกว่าการเดินทางครั้งนี้อย่างเมื่อวานเนี่ยทั้งวัน2วันแล้วไม่เจอหมอกแต่ไม่ต้องห่วงนะเวลาเรามาสสชมาพื้นที่ที่แบบมันกันดารแบบนี้ถ้ามันมืดหรือมันอันตรายรู้สึกว่าอันตรายก็หาหมู่บ้านครับหาที่พักหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีสสชอยู่นะครับก็ไปขออนุญาตครูเขาแคมป์กางเต็นท์นอนได้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะเพราะว่าเส้นทางดอยเส้นทางป่าเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับบางที 40-50 กิโลเนี่ย เพื่อนๆอาจจะขี่สัก 4-5 ชั่วโมงบางคนถ้า ช้าๆหน่อยก็พาไป 7-8 ชั่วโมงเลยก็มีนะครับแต่ว่าเส้นทางที่เราจะไปวันนี้ตะกอคะเนี่ยก็น่าจะเอาเรื่องนะครับเห็นครูบอกว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเช้านี้ไปดูวิวงามๆที่นี่แหละหลังโรงเรียนห้วยขนุนครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้อาหารเช้าของพวกเราก็คือไข่เจียวนะครับ เมนูไข่เจียวนี่2มื้อแล้วนะครับ
ข้าวบดค่ะ
เส้นทางเนี้ย ชาวบ้านเขาจะนับถือศาสนาคริสต์แล้วก็ร้านค้าวันอาทิตย์เขาจะไม่เปิดขายเลยเนี่ยสำคัญตรงนี้แหละ น้ำมัน กับข้าว ไม่เปิด
ครูครับขอบคุณมากนะครับสำหรับที่นอนขอบคุณครับ
มีโอกาสมาเยี่ยมใหม่ครับ
ได้ครับ <laughs> ขอบคุณมากวิวสวยมากอยู่ข้างหลังอันนี้ผมต้องเลี้ยวขวาออกไปแล้วก็ยิงยาว
ยิงยาวไปตรงไปเรื่อยๆ เจอป้ายชุยมอเข้าหมู่บ้านชุยมอเลย แล้วมันก็จะเป็นทางไปเรื่อยๆถาม
ไม่รู้ทางก็ถามชาวบ้านเอานะครับ
ถ้าถามก็ถามแม่ละอาในครับจากแม่ละอาในจะมีทางแยกถามที่แม่ละอาใน
ครับโอเคครับขอบคุณครับครูสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ก็มีโอกาสมาใหม่
<laughs>
เดี๋ยวมารบกวน
ครับพาเที่ยว
นี่ครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับในเส้นทางนี้ถ้า มืดค่ำไม่มีที่หลับที่นอนก็แวะมานอนกันได้ที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับชุมชนไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยขนุนนะครับ ที่นี่ก็จะมีครูอยู่แล้วก็ ผมว่าวิวสวยนะด้านหลังโรงเรียนไป อันนี้เราเดินทางต่อครับประมาณ 4-5 ชั่วโมง ไปนะครับครูขอบคุณครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะครับ ระยะทางคร่าวๆวันนี้ก็น่าจะร่วม 70-80 โลนะครับสำหรับทางดอยแบบนี้นะครับ วันนี้ก็เดินทาง2คันเหมือนเดิมกับพี่นก 3 คนกับพี่ก้อยนะครับก็ต้องช่วย ประคองกันไป ขณะนี้เวลา 9:03 น.นะครับ โอ้มีน้ำตกด้วย ต้องวิ่งผ่านหมู่บ้านครับ มีเด็กน้อยเลย โอเคครับ เราน่าจะเลี้ยวซ้ายนะ โอ้โห ชันมากเลยเอาอีกก็จับดีส่ง โอเคพี่ก้อยบอกว่าต้องไปทางชุยมอครับ ชุยมอสามแยกชุยมอ ขออนุญาตถ่ายรูปเก็บ ข้อมูลด้วย หมู่บ้านต่อไปคือหมู่บ้านรูปดู พี่ก้อยแปลมาเรียบร้อยแล้วผมก็มาแปลอีกทีหนึ่งอาจจะเพี้ยนๆหน่อยสำเนียงผมไม่ได้นะ ผมเป็นอีสาน <laughs> โอ้มีหมู่บ้านไม่กี่หลังคาเรือนนี่มั้งเนี่ย เป็นหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆนะ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านหมู่บ้านชุยมอนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทางผ่านที่จะ ไป ตะกอคะนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านต้นๆเลยมั้งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย ชาวบ้านทุกคนที่นี่ก็จะไปโบสถ์นะพี่ก้อยนะก็จะไปโบสถ์ไปทำพิธีทางศาสนาของเขานะครับพอเป็นวันอาทิตย์แล้วร้านค้าร้านขายทางนี้ก็จะ หยุดปิดบริการนะครับเรื่องน้ำมันอาหารนี่ก็ค่อนข้างหายากเราก็ต้องผ่านจุดที่เป็นคริสเตียนนี่ไปให้ได้ก่อนแล้วก็ไปหาหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านชาวพุทธนะครับเพราะว่าชาวพุทธทางนู้นเขาก็จะขายทุกวันนั่นแหละแต่ว่าทางนี้ก็จะหยุดวันอาทิตย์เลยนะครับก็จะไม่เปิดขายเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับการเตรียมตัว มาวันอาทิตย์ก็ต้องสำรองน้ำมันมาด้วยนะครับ ไปเดินทางกันต่อ พักก่อนพี่นก
อืม
น่ะพี่นกผมว่าทางนั้นแหละที่ชันๆนะครับ
นั่นนะ
ใช่เราต้องขึ้นไปบนนู้นน่ะ
ข้างบนสุดนะ
ตอนนี้ เราเดินทางมากี่กิโล จากห้วยขนุนน่ะเดินทางมา ถึงที่เนี่ย14กิโลละ
14 กิโลละ
14
โอ้โห
14 กิโลเอง
กิโล จริง เนี่ยก็ตั้งอันนี้มา
14 กิโลดอย เดี๋ยวพักรถก่อน
สี่
14 กิโล
คัดร้อน
เล่นไปกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เออแล้วออกมากี่โมง
ชั่วโมงกว่าได้ไหม เราออกมา 9:13 นาที ใช่
นี่กี่โมงแล้วชั่วโมงกว่าๆใช่ไหม
เนี่ยดูโทรศัพท์ไปกี่โมง
ตอนนี้เวลา
17 นาฬิกา
10:16 นาที เราเดินทางมา1 ชั่วโมง พอดีเป๊ะ1 ชั่วโมงต่อ14 กิโล นานมากเลยนะ <laughs> คืนนี้ถึงไหนเนาะ
ครูบอกว่าถ้านี่ก็คือ3 ชั่วโมงใช่ไหม แต่ถ้าเก่งๆก็2 ชั่วโมง
ใช่ เราไม่ใช่เก่งเลยเราไม่ใช่ฝีมือ เราเขาเรียก เด็กฝึกหัด
เราสายคาน
สายคาน
เรามาหัดขับรถเฉย
เอาจริงถามว่ารถออโต้มันมาได้ไหมมันมาได้นะครับพี่โน มาได้แต่ว่ามันไปติดเรื่อง ท้องมันเตี้ย
ใช่ใช่
แรง torque เยอะเยอะอยู่แต่ว่าคลัตช์เนี่ยเราต้องพักตลอดตลอด ถ้าไม่พักไม่ได้ กลัวมันไหม้ เพราะทางมันไม่ได้ชันเหมือนข้างล่างอันนี้มันชันแบบยาวๆอะครับ
มันไม่ได้ชันแบบธรรมดามันชันแบบคู่ค่าคู่ค่าด้วย
มันชันแล้วต่อเนื่องนะ ก็นั่นแหละพักเอาแรงเดี๋ยวไปต่อ ให้มันเย็นอีกนิดนึง อะไรยังอยู่ครบนะครับ
เดี๋ยวดูก่อนเช็คก่อน <laughs> เผื่อมีอะไรหลุดไป
พี่น้องน้ำมันเหลือกี่ขีดครับ
เหลือ3 ขีดหมดไป2 ขีดที่แรกมี5
หมด
ขีด หมดไปประมาณ2 ลิตร
หมดไป2 ลิตรแล้ว ก็ยังพอวิ่งได้นะครับ
ครับได้
เพราะว่าทางนี้เป็นคริสเตียน ร้านค้าก็ปิด เราต้องผ่านจุดที่เป็นคริสเตียนไปเนี่ยก็ต้องไปหาหมู่บ้านที่เป็น คนพุทธ เขาน่าจะเปิดร้านอยู่แหละ อัดอีกสัก100น่าจะได้อยู่แล้วผมว่า ครับ
ได้ได้
ทีนี้เราจะเริ่มเข้าสู่ทางที่เป็นระดับมัธยมแล้วนะ เมื่อวานการเดินทางทั้งวันของพวกเรานี่แบบมากับเส้นทางอนุบาลอ่ะ <laughs> วันนี้เรากำลังขึ้นมาขี่บนเส้นทางประถมนะครับ ก็จะเพิ่มเลเวลขึ้นมาอีกหนึ่งเลเวลนะ ก็จะยากขึ้นมาอีกหน่อยครับ อู้ ข้างทางนี้สวยมากเลย โอ้โหดูฟ้าท้องฟ้าสิ ฟ้าจริงๆอ่ะ ขึ้นต่อเนื่องนะครับ โอ้ถนนแคบมากเลยนะ โอ้โห ตายแล้วพี่ก้อยจับดีๆนะ โอ้โห ถนนพังด้วยตรงนี้